สิ่งที่อยู่คู่กับกองทัพอากาศก็คือเครื่องบินรบครับและหลายประเทศก็เลือกที่จะใช้เครื่องบินรบ ซึ่งมาจากผู้ผลิตหรือว่าประเทศที่มีเทคโนโลยีทางการทหารคล้ายคลึงกัน เพื่อให้เกิดความง่ายต่อการใช้งานไม่สับสน รวมถึงลดต้นทุนในการบำรุงรักษาด้วย แต่ว่าไม่ใช่กับอินโดนีเซียครับเขาเลือกที่จะปฏิรูปกองทัพอากาศด้วยวิธีที่แตกต่าง นั่นก็คือการใช้เครื่องบินรบที่มาจากทั้งค่าย NATO อย่างเกาหลีใต้ ฝรั่งเศส รวมถึงค่ายตะวันออกอย่างจีนครับก่อนหน้านี้ TNN Tech ได้นำเสนอข่าวว่ารัฐบาลอินโดนีเซียประกาศแผนจัดซื้อเครื่องบินขับไล่แบบพหุภารกิจเฉิงตู J10 จากจีนอย่างน้อย 42 ลำครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้อีกทีหนึ่งครับ ในเดือนมกราคมปี 2024 อินโดนีเซียก็ดีลกับฝรั่งเศสในการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่แบบดาโซราฟาวของประเทศเขาอีก 42 ลำเหมือนกัน และแถมอินโดนีเซียยังได้ดีลกับตุรกีในการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 อย่างข่านอีก 48 ลำ เป้าหมายของรัฐบาลอินโดนีเซียคืออะไร แล้วทำไมกองทัพต้องมีความหลากหลายทางเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ให้กับประเทศตัวเอง เพื่อเข้าใจคำถามนี้ให้มากขึ้นครับ ผมขอพาทุกคนไปดูภาพรวมของกองทัพอากาศอินโดนีเซียในปัจจุบันคร่าวๆกันครับกองทัพอากาศอินโดนีเซียในปัจจุบันมีเครื่องบินจากทั้งฝั่ง NATO อย่าง F-16 Fighting Falcon ของสหรัฐอเมริกากว่า 33 ลำเลยครับ แล้วก็มีเครื่องบินขับไล่โจมตีเบาแบบ KAI T-50 Golden Eagle จากเกาหลีใต้อีก 13 ลำ รวมไปถึงเครื่องบินขับไล่โจมตีเบาแบบ EAE Hawk 200 จากอังกฤษกว่า 21 ลำ แต่ในประเทศเดียวกันนี้แหละครับ ก็มีเครื่องบินขับไล่จากฝั่งรัสเซียอย่างซู 27 อีก 5 ลำ รวมถึงซู 30 อีก 11 ลำ ทั้งสองค่ายครับมีรวมกันกว่า 83 ลำ แต่หลายรุ่นที่กล่าวมานี้กำลังถึงเวลาที่ต้องปลดประจำการ รวมกับที่อินโดนีเซีย อยู่ระหว่างปรับปรุงกองทัพและก็อุตสาหกรรมป้องกันประเทศให้ทันสมัยมากขึ้น โดยวิธีการที่เขาเลือกใช้คือการเสริมความร่วมมือจากทั้งฝั่งจีน ฝรั่งเศส รัสเซีย ตุรกีสหรัฐอเมริกา และประเทศต่างๆ เพื่อหาแนวทางในการวางระบบยุทโธปกรณ์ทางทหารให้กับประเทศตัวเองอย่างเหมาะสม อินโดนีเซียครับเลยตัดสินใจยกเครื่องกองทัพอากาศใหม่ด้วยการซื้อเครื่องบินรุ่นต่างๆ จากหลาย ๆ ประเทศมารวมในที่เดียวกัน โดยรุ่นแรกที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้คือ KF-21 โบราแมของเกาหลีใต้ครับที่อินโดตกลงร่วมทุนราว 20%และได้รับการถ่ายทอดทางเทคโนโลยีทหารบางส่วน ซึ่งเกิดขึ้นในปี 2015 ถึง 2016 ที่ผ่านมา แต่ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี่เองครับอินโดนีเซียมีปัญหาเรื่องการชำระเงินตามข้อตกลงทำให้ปี 2024 ที่ผ่านมารัฐบาลเกาหลีใต้ตัดสินใจลดสัดส่วนความร่วมมือกับอินโดนีเซีย และเงินทุนที่ต้องจัดการจาก 20%เหลือเพียง 7.5%เท่านั้น การปรับสัดส่วนที่ว่านี้ทำให้อินโดนีเซียมองหาทางเลือกใหม่เพิ่มเติมครับ ก็คือเครื่องบินขับไล่ล่องหนยุคที่ 5 รุ่นข่าน ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Turkish Aerospace Industries หรือว่า TAI จากตุรกีครับ จุดเด่นของข่านเขาคือความสามารถในการล่องหนหรือว่า Stealth ครับ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่ายังมีค่าระดับ RCS หรือว่า Radar Cross Section ที่ต่ำมาก ใกล้เคียงกับ F-35 ซึ่งมีค่า RCS ที่ว่านี้ 0.001 ถึง 0.005 ตารางเมตร ซึ่งค่านี้ยิ่งน้อยยิ่งแปลว่ามีโอกาสตรวจเจอได้ยากนั่นเองครับ ด้วยเหตุนี้ครับอินโดนีเซียจะกลายเป็นชาติแรกที่ได้รับการส่งออกเครื่องบินขับไล่ข่านจากตุรกี โดยมีการดีลทั้งหมด 48 ลำตามข้อตกลง ซึ่งเกิดขึ้นในงานแสดงอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่เรียกว่า Indo Defense 2025 ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซียนั่นแหละครับ โดยดีลที่ว่านี้ประกาศกันเมื่อ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา แต่แค่นี้ครับมันยังไม่เพียงพอต่ออินโดนีเซีย เพราะว่าในปี 2022 ก่อนหน้าดีลเรื่องข่าน อินโดนีเซียประกาศสั่งซื้อเครื่องบินขับไล่แบบดาโซราฟาลจากฝรั่งเศสจำนวน 42 ลำเหมือนกัน โดยมูลค่าโครงการทั้งหมดครับคือ 8,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 262,000 ล้านบาท โดยราฟาลมีจุดเด่นที่ความสามารถในการพิสูจน์ตัวเองในสถานการณ์จริงหลายสมรภูมิทั่วโลก มีระบบเรดาร์และระบบการบินที่ล้ำสมัยใกล้เคียงกับ F-35 มากที่สุดรุ่นหนึ่งของโลกด้วยครับ ซึ่งดาโซราฟาลลำแรกประกอบเสร็จแล้วด้วยครับในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง และอินโดนีเซียได้ส่งนักบินกับฝ่ายช่างเทคนิคเข้าไปรับการอบรมในฝรั่งเศสแล้ว ก่อนจะส่งมอบให้กับอินโดนีเซียในปี 2026 หรือปีหน้านี่เองครับ แต่ที่ทำให้หลายฝ่ายทั่วโลกประหลาดใจก็คือการที่รัฐบาลอินโดนีเซียประกาศแบบสดๆร้อนๆเลยครับว่าจะจัดซื้อเครื่องบินขับไล่แบบเฉิงตู J-10 จากจีนอย่างน้อยนะครับ 42 ลำ ซึ่งมีมูลค่ากว่า 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 290,000 ล้านบาท และก็นับเป็นครั้งแรกด้วยครับที่จีนขายเครื่องบิน J-10 ที่ว่านี้ให้ชาตินอกเหนือพันธมิตรใกล้ชิดอย่างปากีสถาน และที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น คือมันเป็นเครื่องบินรุ่นเดียวกันกับที่ปากีสถานอ้างว่าสามารถใช้ทำลายเครื่องบินขับไล่แบบดาโซราฟาลซึ่งอินโดนีเซียซื้อเหมือนกันก่อนหน้านี้ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่กองทัพอากาศอินเดียใช้ครับ อย่างไรก็ตามแผนจัดซื้อ J-14 ซึ่งเป็นรุ่นที่เขาตกลงจะซื้อกัน ยังไม่มีกรอบระยะเวลาที่แน่ชัดว่าจะส่งมอบได้เมื่อไหร่ รวมไปถึงว่ายังอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณภาพการผลิตในจีน เพื่อให้มั่นใจว่าดีลนี้จะเสริมขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้คือภาพรวมของกองทัพอากาศอินโดนีเซียในปัจจุบันครับ และในอนาคตอันใกล้นี้เราอาจจะได้เห็นภาพของเครื่องบินรบที่มีทั้งจากสหรัฐอเมริกา จากอังกฤษ จากฝรั่งเศส จากจีน จากเกาหลีใต้ จากตุรกี อยู่ในที่ที่เดียวกัน ราวกับเป็นโชว์รูมของเครื่องบินรบทั่วโลกที่อินโดนีเซียก็ได้ครับ